สวัสดีครับ ผมโปรออฟสอนกอล์ฟที่ขอนแก่นนะครับหรือเรียกผมว่าโค้ชออฟก็ได้นะครับ วันนี้เรามาดู 3 สิ่งข้อผิดพลาดในการจับ grip กันนะครับ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ เรื่องแรกนะครับ เราจะใช้จากการจับ grip เรามาเป็นคำพูดที่ว่าพัน grip นะครับ เราจะใช้ นิ้วนะครับพันเข้าไปที่ไม้กอล์ฟนะครับ ให้อยู่ใต้ ตัวข้อนิ้วข้อสุดท้ายของตัวนิ้วมือนะครับ พอเราพันนิ้วได้แล้วนะครับ พัน grip ได้แล้วนะครับ ต่อมาอันที่ 2 คือเรื่องของแรงกด grip นะครับ ส่วนใหญ่เราจะกด grip ด้วยความแรงมากๆนะครับเพราะกลัวไม้หลุดงั้นหาเพื่อนได้ครับ ใกล้ๆครับ ลองเราจับ grip ดูแล้วลองให้เพื่อนดึงดูครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับ ถ้าผมดึงลักษณะนี้เห็นไหมครับ เราจะได้รู้ถึงการสัมผัสของ grip นะครับที่พอดีพอดี หลังจากนั้นนะครับ แรงกด grip มากไป ก็เลยทำให้ข้อมือเกร็งนะครับ วิธีการนะครับ ก็ลองลูกกอล์ฟหนึ่งลูกนะครับ ลองจับ grip ดูในลักษณะที่พัน grip พอดีจับ grip พอดีแล้วก็หมุนข้อมือลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้ความรู้สึกที่ว่า พัน grip จับ grip แรงกดพอดี แล้วก็ข้อมือสบายๆนะครับ หวังว่า 3 สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนักกอล์ฟลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ผมโปรออฟยินดีนะครับ สวัสดีครับผม